เจ้าหน้าที่หรือโจร ใช่ฮะ ฉันเลือกได้ ฉันคือโจร มา ข้าคือนักโทษแหกคุก นักโทษแหกคุกชั้นยอดเยี่ยม โอเค เขาบอกว่าให้เราขี่ เฮ้ย เอ็งทำอะไรกันน่ะ นั่นมันสปริงแทร็ป ขอขึ้นไปด้วยเพื่อน ขอขึ้นด้วย สปริงแทร็ปพาเราไปไหน อยากรู้ สู่ความว่างอันไกลโพ้น แล้วข่อยก็เป็นโจร ว้าว เมื่อกี้ชัดเจนเลย โอเค ข่อยสามารถทำอะไรได้บ้าง กดที่รถ เสกร่างเศษรถได้ What? แล้วขึ้นรถอย่างนี้เลยเหรอวะ โอเค ขี่ไป หน้ามัน โอ้ เช็ด คน ต้องรีบขี่ไปให้เร็วที่สุด ตรงนั้นไง โอเค ฉันไปตรงนั้นดีกว่า โอ้ นั่นเพื่อนนี่ ไปรับเพื่อนดีไหม มา ฉันเก็บเพื่อน โอเค ฉันมาถึงแล้ว ข้ามาถึงแล้ว ข้าคือพ่อของเจ้า ไม่ ข้าคือพ่อของเจ้า เอ้า ไม่เข้าให้เหรอ ฮะ ไอ้มันเท อันนี้มันเทให้เงิน โอเค ไปที่นั่น เดินไปที่อื่น นี่แหละที่ฉันต้องมาทำภารกิจ ฉันไม่รู้ว่าทำภารกิจอะไร แต่ฉันก็ต้องทำ เพราะฉันไม่มีอะไรจะทำแล้ว โรงยิมเปิดแล้ว ฮะ โอเค โอ้ ให้วิ่งใช่ไหม มา เขาให้วิ่ง นานี้ คุณจะให้ผมไปเอาสองก่อนเหรอ แล้วผมก็ต้องขี่วนไปใหม่ แล้วผมก็จะได้แค่สองกับสาม ใช่ ปีน เอ้า แล้วคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรกว่า งั้นผมรีบ โอเค ไปก่อน โอเค อันนี้ทำอะไร เอ็นเดน วนรัวๆ